ซิตี้คาร์ราคากันเองกันเองนะคะ สวยราคาสุดคุ้มแค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เราจะมาพบกับซิตี้คาร์นะคะ ราคาสุดคุ้มราคาประหยัดกับเจ้า TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด อ่า ปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือตัวนี้จะเป็นโฉมที่ Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่นะ เครื่องยนต์ฝาเขียวที่เรารู้จักกันนะคะ ตัวนี้จะรักโลกแล้วก็ประหยัดอะไรที่เขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่กระจังหน้ากันก่อนนะคะ ในการ Minor Change ของเขาในส่วนของ Vios ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าตัวใหม่เลยนะ นี่กระจังหน้าตัวนี้นะคะ ที่เป็นเหมือน piano black สีดำนะคะ เพิ่มความกว้างให้อ่าด้านหน้าเพิ่มขึ้นแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกให้ด้วยนะสำหรับตัว E นะคะ ก็คือตัวกลางนั่นเองนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันก่อนนะคะ ตัวนี้จะให้แม็กนะคะมาด้วยเลยนะ ในส่วนของแม็กจะเป็นรมดำนะ ไม่ใช่สีเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นออกสีเขาเรียกว่าลมลมดำเนาะเขาเรียกว่าสีรมดำนะสำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของภายในอ่าเรามาดูการดีไซน์ภายในของเขา ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change เหมือนที่มดบอกนะปัวปี สิบเจ็ด จะเป็นบล็อกตัวเครื่องอ่าก็คือเครื่องฝาเขียวนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นเครื่องใหม่แล้วนะ ก็คือตัวเนี้ยอ่าในการเล่นด้านข้างของเขาจะมีแถบตรงนี้ออกสีเหลือบๆทองๆนะคะอ่าเสริมให้ดูความเขาเรียกว่าอะไรความมีมิติความมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ในการตกแต่งคอนโซลตรงกลางด้วยยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวครอบโครเมียมในตัวในส่วนของตัวหน้าปัดให้ด้วยนะคะ แล้วก็แอบเล่นตัวนี้นะ นิดหน่อยตรงพวงมาลัยนะคะ ในส่วนของ piano black เห็นไหมอ่าเสริมเขาเรียกว่าอะไรให้มันดูแบบว่า อ่าไม่กระด้างจนเกินไปนะ ให้มันดู soft ลงก็คือมีมีมิติในตัวของหนังกับตัวเนี้ยนะคะ ตัดกันในส่วนของเบาะเขาจะเล่นเป็นลวดลายในตัวเล่นเส้นด้ายสีส้มสลับกับสี ดำเทาๆเนาะในส่วนของตัวนี้นะคะเบาะก็จะเป็นลายใหม่นะตัวนี้นะที่เราไม่ค่อยได้ได้เห็นกันนะคะคอนโซลด้านหน้า แต่ส่วนในของเครื่องเสียงนะบล็อกยังเป็นบล็อกนี้อยู่นะคะบล็อกเดิมนะบล็อกเครื่องเสียงก็จะจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ New Vios นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลย มาเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะแล้วก็ดู ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารก่อนนะ ภายในก็จะกว้างขวางประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มแน่นอนกับเริ่มต้นเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะสำหรับ New V All New Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า อี โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นะสำหรับคันนี้นะ ก็คืออย่างที่บอกรักแวดเขาเรียกว่า มีความประหยัดนะคะ แล้วก็รักสิ่งแวดล้อมนะคะ สามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ามาเรามาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะกว้างพอสมควรเลยนะคะสำหรับนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ภายในประมาณนี้นะคะอ่าสำหรับ All New Vios ตัว E นะคะ ก็คือตัวโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของทางนี้กันบ้างนะคะสำหรับ All New Vios นะคะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานสักคันหนึ่งที่เป็น City Car ราคาสุดประหยัดบอกเลยว่าคลิปนี้นะสุดคุ้มแล้วก็ประหยัดจริงๆนะคะ ประหยัดจากรถใหม่ไปถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคันนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาชมในฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ประหยัดนะแล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวมดขอดูสำเนาตัวนี้จะเป็นคศสิบเจ็ดแท้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะสำหรับคันนี้โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด มาเดี๋ยวเรามาชมราคากัน อ้อเดี๋ยวไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ก่อนเนาะเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะสำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี คันนี้นะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะกับบล็อกนี้นะอย่างที่บอกกันนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึง อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะคะ สำหรับบล็อกของ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดแรงม้าไหน มันเป็นเครื่องยนต์ตัวตัวใหม่ยังไงนะเรามาดูกันนะคะเนี่ยอย่างที่บอกนะคะอย่างที่มดพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเป็นเครื่องยนต์ตัวที่เขาเรียกกันฝาเขียวก็คือตัว วี วี ที ไอ นะสำหรับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ตัวฝาเขียวนะคะ แล้วก็ดูอ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับเลยน็อตเดิมทุกจุดนะอ่า เห็นไหมคะทุกจุดนะคะเดิมฝาเขาเรียกว่าอะไร ป้ายนะคะทุกอย่างนะคะยังอยู่คงเดิมหมดเลยนะสำหรับคันนี้นะคะในส่วนของคานหน้านะคะ ทุกอย่างประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้า All New Vios หนึ่งจุดห้า อี โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาสุดคุ้มมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะคะรถใหม่ราคาอยู่ที่ หกแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ All New Vios โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด กับคลิปนี้ประหยัดไปถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะคะ กับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่สามารถโทรสอบถามมดได้เลยที่เบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะคะ ทุกคำถามมีคำตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอฝากเจ้า All New Vios โมเดลปี สองพันสิบเจ็ด กับ หนึ่งจุดห้า อี คันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ